สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามช่องโตบ้านบินนะครับ วันนี้ผมจะมาทำเกี่ยวกับเรื่องของเสียงท่อนะครับ วันนี้ผมมีสามเสียงมาฝากนะครับ ซึ่งเสียงแรกก็เป็นเสียงของหม้อพักนาติ๊กนะครับ แล้วก็ปลายนาติ๊ก แล้วก็แบบที่สองก็คือ ไม่มีพักนะครับ ลงข้างเครื่องเลยนะครับ ว่า เสียงจะเป็นยังไง แล้วก็แบบที่สามนะครับ ก็คือแบบที่เป็น ไม่มีพักนะครับ แต่ ทำเป็นแป๊บยาวออกด้านหลังสามนิ้วนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันในเรื่องของหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ ว่าเสียงจะเป็นประมาณประมาณไหนนะครับเดี๋ยวไปชมกันเลยครับผม เดี๋ยวเราไปลองฟังเสียงแรกกันนะครับ เสียงแรกก็คือเสียงที่ เป็น หม้อพักของนาติ๊กนะครับ ผมสองนิ้วครึ่งนะครับ แล้วผมก็มาทำเป็นขยายสามนิ้วนะครับ เดี๋ยวดูทีละส่วนนะครับ ตัวนี้นะครับสองนิ้วครึ่งนะครับ ออกมาจากพักนี่พักอยู่ตรงนี้นะครับ พักมาแล้วก็มาขยายสามนิ้วนะครับ มาวนนะครับ วนแล้วก็นาติ๊กจะมาขยายตรงนี้ให้เป็น สี่นิ้วนะครับ ท่อที่เราเห็นนี่คือท่อสี่นิ้ว นะครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงดูว่า เสียงที่หนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นเสียงของ ท่อแล้วก็หม้อพักของนาติ๊กนะครับ เสียงจะเป็นประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังนะครับ เพื่อนๆตัวไหนที่กำลังตัดสินใจอยู่ลองฟังดูนะครับ เสียงแรกก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงที่สองกันครับ ครับผม เดี๋ยวเสียงที่สองนะครับ เสียงที่สองเดี๋ยวผมจะทำการถอด นี่นะครับ ตรงนี้หน้าแป้นตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะถอดตรงนี้ลงเลยนะครับ แล้วก็ให้เสียงออกมาจากเครื่องแล้วมาออกตรงนี้เลย เดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันนะครับ ว่าจะประมาณไหนครับ เดี๋ยวเราไปชมตอนถอดหม้อพักกันครับ เสียงจะประมาณไหนนะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองใส่ท่อยาวๆดูครับ อ่าเดี๋ยวส่วนเสียงที่สามนะครับผมจะเอาตัวนี้นะครับ อันนี้คือ แป๊บสแตนเลส สามนิ้วนะครับสามศูนย์สี่พอดีเหลือจากการใช้งานนิดหน่อยนะครับ ไปต่อตรงที่ เราถอดหม้อพักลงในเสียงที่สองนะครับว่า เสียงจะประมาณไหนนะครับว่า ควันจะเยอะไหมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ส่วนเรื่องราคานะครับตัวนี้อยู่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับสามนิ้ว หนา หนึ่งจุดห้า นะครับเกรดสามศูนย์สี่นะครับผมซื้อที่ร้อยเอ็ด ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับก็ไม่ถือว่าแพงนะครับอันนี้ใช้ยังเหลือเยอะนะครับซื้อมาหกเมตร เดี๋ยวเราไปฟังเสียงที่สามกันครับ ครับเดี๋ยวเราไปฟังตอนถอดหม้อพักนะครับแล้วก็ ใส่แป๊บสามนิ้วนะครับยาวเลยนะครับ อันนี้สมมติดูก่อน อันนี้ก็คือแป๊บยาวจาก ตัว ห้องเครื่องมาเลยนะครับสองนิ้วครึ่งแล้วก็มาสามนิ้วนะครับ เดี๋ยวไปฟังเสียงกันครับ ครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังคร่าวๆนะครับอันนี้แนะนำหน่อยอันนี้เป็นตากล้องส่วนตัวนะครับลูกสาว คนสวยเพิ่งอยู่ป หนึ่ง เองนะครับเป็นคนถ่ายคลิปให้หลายๆคลิปนะครับสวัสดีค่ะยังคะ
สวัสดีค่ะ
โอเค เดี๋ยวทีนี้ผมจะมาสรุปให้ฟังนะครับว่า ในส่วนของเสียงเนี่ยเป็นยังไงนะครับเสียงแรกนะครับ อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะครับเสียงแรกก็คือจะออกแนวนุ่มๆหน่อยนะครับนุ่มๆไม่กระแทกไม่กระโชกโฮกฮากมากนะครับ เสียงที่สองเนี่ยรู้สึกว่าเสียงจะแตกกว่าเพื่อนเลยนะครับ ก็สายไหนที่ชอบชอบแบบโหดๆนะครับก็เสียงที่สองก็ได้อยู่นะครับ ส่วนเสียงที่สามนะครับก็จะซอฟต์ลงมาหน่อย ส่วนในเสียงที่สามเนี่ยจะออกแนวคล้ายๆรถกระบะนะครับผมว่าออกแนวเสียงรถกระบะพวกท่อหน้าเพลาหรือท่อยิงตรงไม่มีพักอย่างเงี้ยครับเหมือนกัน เวลาเบิ้ลนะครับผม สามเสียงที่เราได้ยินเมื่อกี้นะครับก็คือว่าคอคอผมทำมาแล้วนะครับคอเป็นคอของช่างไก่ท่อปู้นะครับที่ชัยนาทนะครับ ก็เข้าไปดูใน Facebook ได้นะครับช่างไก่นะครับ แต่ถามว่าเดิมๆของนาติ๊กเนี่ยมีหอนไหมมีนะครับหมายถึงเสียงแรกเนี่ย หอนแต่ก็จะไม่แรงนะครับถ้าเราใส่คอเข้าไปก็จะแรงขึ้นมานิดนึง แต่จากการที่ผมฟังเสียงแล้วเนี่ยเสียงแรกเนี่ยจะดัง จะหอนเบากว่าเพื่อนปู้เนี่ยจะไม่ค่อยมีเสียงนะครับ แต่เวลาเข้าเกียร์จะมีเสียงเยอะกว่านี้นะครับ ส่วนในเสียงที่สองที่สามเนี่ยมันเป็นไม่ผ่านหม้อพักนะครับ ท่อปู้ก็จะทำงานได้เต็มที่นะครับผม ก็เสียงก็จะออกมาดีพอสมควรนะครับแต่ช่างไก่ก็แนะนำให้ถอดพักนะครับว่าเสียงจะได้ดัง ดังแรงแล้วก็ดังเสียงเพราะนะครับผม แต่ผมก็ต้องดูไปก่อนนะครับผมเพราะว่าถ้าใส่ก็ดังอยู่นะครับเวลาเราเหยียบเรายกเร็วๆเนี่ย เวลาเปลี่ยนเกียร์เนี่ยดังนะครับดังอยู่ ทีนี้มาคุยกันในเรื่องของ อัตราเร่งกันนะครับส่วนสองเสียงข้างหลังเนี่ยอัตราเร่งผมยังไม่รู้นะครับแต่เสียงแรกเนี่ย ซึ่งเป็นหม้อของนาติกเนี่ย อัตราเร่งดีกว่าเดิมแน่นอนนะครับจะจะไม่บอกเป็นเปอร์เซ็นต์หรอกเพราะว่าความรู้สึกของคนเรามันไม่เหมือนกันนะครับแต่ถามว่าดีไหมผมตอบได้ว่าดีกว่าเดิมแน่นอนนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังตัดสินใจนะครับ ก็ถือว่าเป็นร้านที่ทำงานเก็บรายละเอียดได้ดีมากนะครับสำหรับร้านของ ติ๊กเฮดเดอร์นะครับนาติ๊กหรือช่างติ๊กโพธารามนะครับเข้าไปดูได้นะครับศึกษา ผลงานก่อนได้แต่ผมไปทำมาแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่า เอ่อนาติ๊กทำเองนะครับทำเองเกือบทุกคันเลยแล้วก็เก็บรายละเอียดดีมากนะครับรายละเอียด เรื่องน็อตเรื่องอะไรเนี่ยไม่เคยให้หลุดเลยนะครับ แล้วก็เป็นการเบิ้ลน็อต การเพิ่มความแข็งแรงดีมากนะครับสำหรับ ร้านของนาติ๊กนะครับ ส่วนเสียงสองกับเสียงสามเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยไปลองกันดูนะครับเดี๋ยวผมอาจจะมีโอกาสอาจจะทำอยู่นะครับเพราะว่าเป็นมีท่อเหลือนะครับ ท่อสามนิ้วเหลืออยู่ อาจจะทำแล้วก็ลองไปวิ่งแล้วก็มาลงให้ เพื่อนๆพี่ๆดูนะครับว่ากำลังมัน จะดีกว่าเดิมเยอะไหมนะครับเสียงจะเป็นยังไงนะครับ ก็ยังไม่เคยลองนะครับเดี๋ยวมีโอกาสลองเดี๋ยวผมจะถ่ายเป็นคลิปมาให้ดูนะครับ อ่าเสียงที่ เพื่อนๆได้ยินเมื่อกี้นะครับก็จากคันเร่งก็จะตึงๆหน่อยเพราะว่าเป็นการ remap มานะครับ remap ที่โคราชนะครับก็จะ คันเร่งก็จะตึงเร็วกว่าปกตินะครับทำให้การเบิ้ลเนี่ยเร็วนะครับ แต่ถามว่าเสียงเสียงไม่ต่างกันเยอะนะครับ map กับไม่ map เสียงไม่ต่างกันเยอะ สำหรับท่อหม้อพักเนี่ยฮะ ของนาติกนะครับท่านใดที่สนใจนะครับก็เข้าไปทำได้นะครับของนาติกโทรนัดแกก่อนนะครับผม ก็วันนี้ผมก็ฝากเอาไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้า มีเสียง หรือว่าคลิปอื่นนะครับที่เป็นเคล็ดลับเดี๋ยวจะเอามาฝากเพื่อนๆพี่ๆกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำงาน แล้วก็เอาคลิปมาลงให้เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับเพิ่มเติมกันไปนะครับ ส่วนคนไหนนะครับที่เอา คลิปเนี่ยที่ผมทำเนี่ยลองไปทำดูนะครับ หมายถึงเสียงที่สองกับสามนะ ก็ลองคอมเมนต์เสียงมาหน่อยนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ เสียงดีไหมนะครับกำลังได้ไหมนะครับเผื่อมันดีผมอาจจะไปทำนะครับผม เราก็ต้องช่วยกันพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ ใครมี มีข้อแนะนำดีๆก็คอมเมนต์มาได้นะครับ หรือติชมมาได้นะครับ อันไหนไม่ดีนะครับผมครับคลิปนี้ผมก็ฝากเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ